ฮัลโหล เออ ถึงแล้วนะ ถึงกันยังอ่ะ โอเค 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 เราเข้าไปหา โอเค โอเค ว่าไงเพื่อน
โหหมอกี่โมงนั่งรอเกือบครึ่งชั่วโมงอะมาช้าจัง
อะไร เข้าใจหมอหน่อย นี่หมอก็รีบแล้ว ติดเคสนิดหน่อยอ่ะ
ว่าละ
อย่าบ่น
ติดเคสตลอดอะเป็นหมอนี่ไม่เคยจะมีเวลาให้เพื่อนอะตลอด
เออ นี่ก็มาไหม นี่ก็มารีบ นี่รีบสุดแล้วนะเนี่ย
อ้าวบาส
เอาไงเบล
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
มาทำอะไรอ่ะ
เออเรามากินข้าวอ่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เจอกันครับ
พี่
เฮ้ย
อ้าวพี่วิโรจน์สวัสดีครับ
สวัสดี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 
สวัสดีครับพี่อู้นั่งก่อน
อ้าวสวัสดีครับน้องพัท
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเป็นไงมั่งพวกเราสบายดีกันนะ
โอ้สบายสบายดี
สบายดีครับ ไม่เจอพี่เลยเป็นไงบ้างครับ
เอ้ ยเวลานัดกันก็ไม่มาเจอกันไม่ครบ
นั่นดีโอเคมากันครบก็ดีครับตอนแรกเนี่ยผมกะว่า
อืม
พี่แต่ว่าผมนัดหมอกิจก่อนแต่ดีเลยมาพร้อมกันเนี่ยผมจะได้บอกข่าวดี
ใช่
นะครับ
เอาดีเลยวะ
กุมภาเนี่ยผมจะแต่งงาน
เฮ้ย
โอ้ยดีใจด้วย
ผมก็เลย
เพิ่งจะบอกใช่
แหมได้สละโสดแล้วเว้ย
เฮ้ย
นี่ครับของพี่วิโรจน์ครับตอนแรกผมตั้งใจไปให้ที่บ้านให้ที่นี่เลยแล้วกันอาบาสแต่งตัว
ไหน
ขอบคุณครับ
หล่อๆนะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวด้วยเรา
ได้ เจอกัน
คุณหมอครับ
นึกว่าจะไม่มีของหมอซะแล้วเนี่ย
ไม่มีได้ไง
เฮ้ย เราได้ชวนเพื่อนในรุ่นมาปะมากันเยอะไหม
ก็ชวนครบทุกคนนะ
เฮ้ย แล้วใครนะ เจ้าวิชิตอะจำได้ไหม ที่ตอนเด็กๆอะมันชอบให้นายลอกการบ้านอะเฮ้ยได้ชวนมาปะ
จำได้แต่หมอตกข่าวปะเนี่ย
ตกข่าวเรื่อง
วิชิตอะมันเป็นเอดส์จะให้เชิญมา เราก็กลัวคนในที่มางานจะไม่สบายใจเอานะเว้ย
คิดมากปะเนี่ย
เฮ้ยยศเอดมันไม่ได้ติดง่าย
โอ้ หรอครับ
แค่คุยกันอะไรเงี้ยไม่มีทางเลยบอกไว้เลยขนาดกินข้าวกันยังไม่ติดเลยไม่หนีไม่เชื่อถามหมอมดู
จริง
จริงเหรอครับพี่หมอ
จริงสิ จะโกหกทำไมนะ
หรอ
อืม
เดี๋ยวหมอจะอธิบายให้ฟังนะ โรคเอดส์อ่ะเป็นภาวะการติดเชื้อไวรัส
เออ
HIV ที่เข้าไปทำลายเม็ดเลือดขาว
อืม
ซึ่งเป็นแหล่งภูมิคุ้มกันโรค
อืม
อืม
และเมื่อแหล่งภูมิคุ้มกันโรคบกพร่อง ก็จะทำให้ร่างกายเราอ่อนแอ เจ็บป่วยง่าย
นี่ไง
ไม่สบาย รักษาไม่หาย และป่วยเป็นโรคเรื้อรัง
อืมน่ะ
อาการของโรคอ่ะก็จะมีไข้ตลอดเวลา เหนื่อยล้า
อืม
หมดแรง
อืม
น้ำหนักลด
อืม
ท้องเสียเรื้อรัง
อืม
มีฝ้าสีขาวขึ้นบนลิ้นหรือปาก
อืม อืม
และถ้ารักษาไม่ดีหรือรักษาผิดวิธีอ่ะ อาจทำให้เสียชีวิตได้
อืม
เห็นไหมแล้วพี่ถูกแล้วพูดผิดตรงไหนพี่
ฟังก่อนฟังก่อนตอนเนี้ยแม้อาจจะมียาที่ช่วยในการต้านการพัฒนาของโรคและลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ติดเชื้อแต่ถ้าผู้ติดเชื้อเนี่ยรู้ตัวได้เร็วและรักษาตั้งแต่เลิกแรกมานะก็ทำให้การติดเชื้อไวรัส
เออ อืม
HIV เนี่ยไม่สามารถพัฒนาไปเป็นเอดส์ได้และเท่าที่เรารู้นะวิชิตอ่ะก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีและยังใช้ชีวิตได้ปกติด้วยนะ
อืม
เฮ้ยพี่เห็นวิชิตเขามีแฟนด้วยนะพี่เป็นเพื่อนกับเขาอยู่ใน FB
ใช่
เหรอครับ
อย่างนี้สามารถอยู่กับแฟนได้ด้วยเหรอครับ
อยู่ได้ดิครับแค่การมีเพศสัมพันธ์กับแฟนเนี่ยต้องรู้จักการใช้ถุงยางอนามัยเพื่อลดอัตราการเสี่ยงโรคเนี้ยมันติดจากของเหลวภายในร่างกายรู้ไหมเช่นพวกเลือดน้ำอสุจิของเหลวในช่องคลอดดังนั้นน่ะถ้าไม่อยากเสี่ยงอะนะก็ไม่สมควรที่จะเปลี่ยนคู่นอนไปบ่อยๆเข้าใจไหมครับน้องบาส
อืม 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 อ๋อ
เข้าใจครับ
อืมดูแล้วมันก็ไม่ได้ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่อะนะหมอ
<laughs> มันไม่น่ากลัวไงอย่างที่หมออธิบายให้ฟังถ้ารู้จักการป้อ้งกันรู้จักการรักษาให้ดีอ่ะมันก็ไม่น่าอันตรายอืยู่กับพวกเราได้ปกติเลย
โอ อ ม
อืม
อืม
โห วันนั้นน่ะ เราเจอวิชิตเว้ยที่ร้านอาหารเมื่อเดือนที่แล้ว
อืม
อืม
คือเราก็ยังไม่รู้เรื่องนะว่ามันแบบมันไม่ได้น่ากลัวเราก็เลยแบบ ไม่ค่อยทำไม่ค่อยดีกับมันว่ะ
ทำไมไปรังเกียจมันละสิ
ก็มันแบบ
อ้าวเพื่อน
อ้าววิชิตเป็นไงบ้างอะได้ข่าวว่านายไม่ค่อยสบายดีขึ้นหรือยังอะ
ดีขึ้นนะ
อ๋อเออเราขอไปทำธุระแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
ได้ ตามสบายเพื่อน
โอเค
นี่แปลก
โอ้พี่ยศพี่ไปทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยทำท่ารังเกียจเพื่อนไม่ดีนะ
โอ้ ตอนนั้นแบบ โอ้โหยก็กลัวตายเหมือนกันป้าบาสยังไม่ได้แต่งงานกำลังจะแต่งงานเราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนก็เขาบอกมาว่ามันน่ากลัวโรคติดต่อร้ายแรงนะเว้ยใครจะไปรู้ล่ะ
แล้วนี่เลิกรังเกียจหรือยัง
เลิกแล้วคร
ดีมาก
ับ
ดี
แล้วก็อย่าไป
ครับพี่
ลืมชวนวิชิตให้เขามางานแต่งเราอะนะ
โอเคครับพี่
รู้เรื่องนะรู้เรื่องนะ
เดี๋ยวผมชวนเลย
ทำซะ
วิชิตส่ง location ให้หน่อยครับเดี๋ยวจะเอาการ์ดงานแต่งไปให้ที่บ้าน อ่ะส่งเรียบร้อยครับพี่โอเคป่ะเชิญแล้วนะเป็นพยานนะ
อืม โอเค งั้นเรากินกันเลยดีกว่า
โอเค
ไป